ค่าของแม่เขาออกมาเรื่องของเซลล์มะเร็งตับอ่อนก็เลยทานยาคุณหมออยู่ช่วงหนึ่งไม่ถึงปีอ่ะแต่ว่าแต่ว่าทานเยอะ
อืม อืม แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ของคุณแม่เนี่ยไอ้เส้นประสาทลำไส้เนี่ยมันขึ้นมาด้วยเวลาคุยกับคุณแม่ลองสังเกตดูบางทีตาข้างเนี่ยมันจะกระตุกอันเนี้ยมันเป็นเส้นประสาทจากเจอน้องคนหนึ่งน่ะนั่งคุยกับเราแค่เนี้ยเขาบอกเขาไม่เห็นหน้าคุณหมอเลยอายุประมาณสามสิบเองซักประวัติไปงงของมันอะไรของทอดไม่กินสักอย่างนึง
แล้วก็
เอาอย่างนี้อะไรที่หนูกินประจำ คุกกี้เขาเป็นพนักงานบัญชีไงแล้วแล้วเขาก็นั่งทั้งวันแล้วก็พอตอนกลางวันก็ขี้เกียจลงไปกินอาหารก็ติดคุกกี้มานั่งนั่งกินแล้วก็ทำงานต่อคือเดี๋ยวนี้บางทีเรากินเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้ส่วนผสมเขาน่ะมันใส่อะไรบ้างแป้งเนยน้ำตาลแล้วก็เผลอๆพวกน้ำมันทานอะไรพวกเนี้ย
อืม แป้งใช่ค่ะ อาโล
แป้งมันก็ไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้น้ำน้ำตาลก็เปลี่ยนไปเป็นไขมัน
อา อา
เออพอหวานมันแล้วก็น้ำตาลพวกเนี้ยมันไปทำให้ภาวะเส้นเลือดอักเสบพอเกิดเกิดภาวะอักเสบทีนี้อยู่ที่ว่าเขาไปแจ็คพอตเกาะตรงไหนแล้วพอแจ็คพอตเกาะมาที่ปลายประสาทตาพอดี
อ๋อ